วันนี้เป็น วันที่ 24 พฤศจิกายน วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่ทางราชการ สมมุติให้ว่าเป็นวันมหาธีรราชเจ้า นึกถึงไหม เคยรู้ไหมว่าวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันมหาธีรราชเจ้า มหาธีรราชเจ้าก็คือรัชกาลที่ 6 ทำไมเรียกว่ามหาธีรราชเจ้า เพราะพระองค์เนี่ย มีความสามารถหลายด้าน เป็นเลิศหลายหลายด้าน มี ความฉลาดปราดเปรื่องธีระนี่ก็คือมีปัญญาฉลาด มีปัญญามาก พระองค์ สวรรคต ช่วง3วันเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ที่พระองค์กำลังจะสวรรคต ตอนที่พระองค์ พูดภาษาชาวบ้านดีกว่านะ ตอนที่พระองค์ป่วยหนักๆเนี่ย ประชวรหนัก ใกล้จะสวรรคตแล้วเนี่ย ใจของพระองค์เนี่ยยังนึกว่ายังไปไม่ได้ พระราชินี ตอนนั้นเรียกว่าพระราชินีหรือเปล่า เรียกพระราชินีนะ พระราชินี กำลัง ใกล้มีพระประสูติการ สมัยนั้นไม่มี อะไรนะอุลตราซาวด์ ยังไม่รู้ว่าเพศไหน พระองค์ก็หวังไว้ว่าจะได้ราชโอรสมาสืบราชบัลลังก์ ยัง ฝากข้อความถึงรัชกาลที่7บอกว่าถ้า ลูกออกมาเป็นลูกชาย ให้รัชกาลที่7เนี่ย ว่าราชการ แทนไปก่อน พอลูก อะไรเขาเรียกอะไรบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย ค่อยให้ลูก ขึ้นครองราชย์ ปรากฏว่า มีพระประสูติการ ถ้าเทียบไปแล้วนะเมื่อปี 2468 เลขสวยไหม2468 เลขคู่นะ 2468 ปีนั้น วันเนี้ยของปีนั้น 24 มีพระประสูติการ คนก็ทราบแล้วเป็นเพศไหน เพศไหน เพศหญิง เพศหญิงเนี่ยเรียกว่าอะไรพระเจ้าลูกเธอ ก็ไปกราบทูล ในหลวงรัชกาลที่6บอกว่า มีพระประสูติการแล้ว เป็น พระราชธิดา รัชกาลที่ 6 ก็บอก ก็ดีเหมือนกัน <laughs> คือ แม้จะหวังว่าจะได้ราชโอรสแต่ได้เป็นลูกสาวคือเป็นพระราชธิดาพระองค์ก็รักลูกเหมือนกัน ก็อุทานขึ้นมาว่าก็ดีเหมือนกัน ตอนนั้นป่วยหนักแล้วนะ แทบไม่มีแรงอะไรแล้วก็อุทานขึ้นมาว่า กว่าจะพา พระราชธิดาเนี่ยมาให้พระองค์ทอดพระเนตรได้ก็ อีกวันหนึ่งคือวัน ที่ 25 อุ้มมา ในหลวงรัชกาลที่ 6 หมดแรงแล้ว ยกมือตัวเองขึ้นมาลูบลูกตัวเองก็ยังไม่มีแรงแล้ว มหาดเล็กจะต้อง ยกมือให้เรียกว่าเชิญพระกรมาลูบ พระราชธิดา พระองค์ก็ลูบ พออุ้มพระราชธิดาออกไปก็ โบกมือ มาอีกลูบอีกขอลูบอีก ได้ลูบอยู่2 ครั้ง แล้วก็ อุ้มกลับไป คืนนั้น ก็ สวรรคต คือคืนวันที่ 25 นับอย่างไทยยังเป็นคืนวันที่ 25 แต่นับอย่างฝรั่ง มันเป็นตีสองละตีหนึ่งกว่าๆตีหนึ่งกว่าๆ ก็เป็น ถ้านับแบบฝรั่งก็จะเป็น 26 จึงมีการบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ว่า ในหลวงรัชกาลที่ 6 สวรรคตวันที่ 26 แต่รัชกาลที่ 7 เนี่ย ความรู้สึกเหมือนยังเป็นคืน 25 อยู่ ก็ ให้ประกาศ เป็นทางการว่า ให้วันที่ 25 เนี่ยเป็นวัน มหาธีรราชเจ้าระลึกถึงการสวรรคตของรัชกาลที่ 6 นี่นะที่มานะ ไปอ่านประวัติศาสตร์จะได้ไม่งง เอ๊ะในหลวงรัชกาลที่ 6 สวรรคต วันที่ 26 แล้วทำไมใช้วันที่ 25 เป็นวันระลึกถึงพระองค์ ส่วนวันนี้วันที่ 24 เป็นวัน ประสูติของ เรียกว่าอะไร เจ้าฟ้าหญิงเพชรรัตน์เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ นี่เป็นเรื่อง ในประวัติศาสตร์ เกี่ยวพันกับวัน ช่วงนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 6 เนี่ย ตอนขึ้นครองราชย์ ตอนเป็นเจ้าฟ้าชาย เป็นเจ้าชายนะ ก็เป็นหนึ่งในเจ้าชายหลายๆเจ้าชายที่เป็นลูกของรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 ก็ส่งไปเรียนต่างประเทศส่งไปเรียนที่อังกฤษ ด้วยความเป็นเจ้าชายที่ไม่ค่อยถือตัว ก็เป็นที่รักของเหล่านักเรียนนอกด้วยกัน วันหนึ่ง สยามกุฎราชกุมารองค์แรกที่รัชกาลที่ 5 ทรง แต่งตั้งสถาปนาเอาไว้สิ้นพระชนม์ ก็จำเป็นจะต้องแต่งตั้งองค์ใหม่ ก็มาตกอยู่ที่ รัชกาลที่ 6 ข่าวการแต่งตั้งไปถึง ก็เปลี่ยนสถานะจากเป็นเจ้าชายปกติมาเป็นสยามกุฎราชกุมาร ปรากฏว่า รัชกาลที่ 6 ไม่ทราบเป็นยังไงคงจะเกรง เปลี่ยนไป <laughs> ข้าราชการข้าราชบริพารทั้งหลาย ที่อยู่ต่างประเทศก็รายงานกลับมาที่กรุงเทพ กลับมาที่ร.5 บอกว่าพระองค์ เจ้าฟ้า สยามกุฎราชกุมารเนี่ยเปลี่ยนไปตั้งแต่ มีการ ถ่ายทอดคำสั่งสถาปนาเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์เปลี่ยนไป ไม่เล่นไม่คุย ไม่สุงสิงกับใครเหมือนปกติ ดูเหมือนจะถือตัว มีอติมานะรู้จักอติมานะไหมมีการถือตัว ในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ รับทราบข่าว พอดีว่ามีโปรแกรมว่าจะต้องไปเยือนยุโรปอีกครั้งหนึ่ง ก็ไป พอไปถึงอังกฤษ ก็ไปเซ็นเยี่ยม เป็น น่าจะอยู่ในช่วงวันเกิดของรัชกาลที่ 6 พอดี ก็เซ็นการ์ดหรือเซ็นหนังสือเนี่ยจำไม่ได้ เซ็นเยี่ยมของท่านเนี่ยนะ นักปราชญ์ รัชกาลที่ 5 นี่เป็นระดับนักปราชญ์ รัชกาลที่ 6 ก็ระดับนักปราชญ์ <coughs> พระองค์ก็รู้จักลูกของท่านดี รัชกาลที่ 5 นะรู้จักลูกของท่านดี การเซ็นเยี่ยมเนี่ยหรือจะไปสอนอะไรกับลูกชายคนนี้นี่ตรงๆเลยนะ มันดูไม่มีศิลปะ วิธีสอนลูกของรัชกาลที่ 5 นะ เขียนโครง โครงอะไรนะจำ เขียนโครงสอน จำได้ไหม ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน เคยได้ยินไหม ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกัน ใหญ่ย่อม เพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้าง ห่อนแก้ฤาไหว หมายความว่ายังไง ฟังแล้วรู้เรื่องไหม ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันคือ คนทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ย อาจจะแตกต่างทางด้าน ชาติกำเนิด รูปร่างหน้าตาผิวพรรณอาจจะแตกต่างกันอย่างเจสไปเกิดแคนาดาก็เลยมีรูปร่างหน้าตาแบบฝรั่ง อาตมาเนี่ยเกิดเมืองไทย แต่มีเชื้อจีนก็เลยตาตีๆ คนนี้ตาโตๆคนนี้ก็ตาตีๆอะไรเงี้ยนะ มัน ไม่เหมือนกัน ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันคือไม่เหมือนกัน ใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้างมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กใช่ไหม เพศก็ ไม่เหมือนกันมีทั้งเพศชายเพศหญิงเพศเกือบเกือบจะชายเกือบเกือบจะหญิงอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกัน แต่ ทั้งหมดนี้เนี่ย สามารถพัฒนาตัวเองกันได้ ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ความรู้เนี่ยพัฒนากันได้ เรียนกันได้พัฒนาความสามารถศักยภาพกันได้ ถ้ามัวแต่ถือตัว ยกแต่ชั่วดีกระด้างมีความกระด้าง ถ้าไม่แก้ไม่ไหวนะ <laughs> เขียนเนี่ย เป็น ของขวัญวันเกิดให้กับรัชกาลที่6เป็นโยมได้รับคำโคลงนี้แล้ว เข้าใจไหม <laughs> รัชกาลที่6เข้าใจ แล้วก็สืบข่าวนะรัชกาลที่5ก็สืบข่าวเปลี่ยนมากลับมาเป็นคนเดิม นี่นักปราชญ์สอนกันนะ นักปราชญ์สอนนักปราชญ์สอนทีเดียวรู้เลย สอนไม่ต้องสอนมากสอนทีเดียว สอนทีเดียวเปลี่ยนเลยเปลี่ยนกลับมา นี่รัชกาลที่6รัชกาลที่6ตอน รัชกาลที่5สิ้นพระชนม์ใหม่ๆมีความลำบากใจมาก ตอนรัชกาลที่5สิ้นพระชนม์เนี่ยอายุก็ไม่มาก รัชกาลที่6ก็อายุประมาณแค่30ประมาณ30ก็ ยังไม่คิดอยากจะครองราชย์ อยากอยู่กับพระราชบิดามากกว่า แล้วก็หนักใจที่ว่า โอ้โห พระราชบิดาสร้างมาตรฐานไว้สูงมาก <laughs> มาตรฐานสูง ว่าเราจะทำได้แค่ไหนก็ยังไม่รู้เลย มีความหนักใจ พระองค์เขียน หนังสือเอาไว้บอกว่า ไอ้ที่จะทำดีให้เทียบเท่าพระราชบิดาเนี่ยไม่คิดจะเทียบเคียง คิดอยู่แต่ว่าจะทำหน้าที่ อย่างไร ให้ ประชาชนอยู่ดีมีสุข ประชาชนอาจจะเห็นว่าพระองค์เป็นพระราชาของเขา แต่หวังอยู่ว่าสักวันหนึ่ง เขาจะเข้าใจว่า เรา เป็นเพื่อน และข้ารับใช้ ของประชาชน นี่ในใจของรัชกาลที่ 6 นะ น่านับถือไหม?